มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ฉันขอซื้อยาพาราแผงหนึ่งค่ะ เท่าไหร่คะ 20 บาทค่ะ รับอะไรเพิ่มไหมคะ ไม่ค่ะ คุณคะ คุณคะ ดิฉันขอซื้อถุงยางอนามัยเพศหญิงหน่อยค่ะ มันมีไซส์ไหมคะ ไม่มีค่ะ งั้นเอากล่องหนึ่งค่ะ แล้วมันใส่ยังไงคะ ค่ะ งั้นดิฉันจะสอนวิธีการใส่ให้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ จะนั่งยองๆ หรือนอนยกเท้าข้างหนึ่งขึ้น ฉีกซองถุงยางคุมกำเนิด จับห่วงยางของถุงข้างที่ปลายตัน บีบห่วงยางเข้าหากัน และสอดใส่ช่องคลอดให้ลึกที่สุด และใช้นิ้วชี้สอดเข้าไปในถุงยาง และดันถุงยางเข้าไปลึกที่สุด ส่วนห่วงยางอีกข้างจะอยู่ภายนอก ต้องมั่นใจว่าได้มีการหล่อลื่นถุงยางภายนอก เมื่อมีเพศสัมพันธ์ อวัยวะเพศชายต้องใส่เข้าไปในถุงยาง หากรู้สึกฝืด อาจจะใส่เจลหล่อลื่นได้ ไม่ควรใช้ถุงยางอนามัยทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงพร้อมกัน เพราะอาจจะทำให้เกิดการฉีกขาดของถุงยางได้ ระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์ หากอวัยวะเพศชายหลุดจากถุง จะต้องหยุดทันทีและเปลี่ยนถุงใหม่ มีข้อดีและข้อเสียเพิ่มเติมอีกนะคะ ข้อดี ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ คุณผู้หญิงมีส่วนร่วมในการคุมกำเนิด ถุงยางอนามัยรุ่นใหม่สามารถใช้น้ำมันหล่อลื่นได้ ข้อเสีย ระหว่างมีเพศสัมพันธ์อาจจะเกิดเสียงดัง ให้ใช้น้ำยาหล่อลื่นเพิ่ม อัตราความล้มเหลวสูงกว่าการรับประทานยาคุมกำเนิด การสอดถุงยางหรือนำถุงยางทิ้งอาจจะลำบากสำหรับบางท่าน แล้วไม่ควรนำถุงยางที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ ราคาเท่าไหร่คะ 60 บาทค่ะ